สวัสดีครับกลับมารู้ทันประเทศไทยกันเช่นเคยนะครับ 18:30 น.โดยประมาณเราจะมาพบกันที่นี่นะครับเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เป็นสาระสำคัญของบ้านเมืองกันอย่างตรงไปตรงมาช่วงแรกก่อนที่จะไปถึงมุมมองของดร. jermsak ปิ่นทองมีจดหมายเป็นความเห็นจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ท่านผู้ชมท่านนี้ใช้นามว่าคนเดินทางเขียนเข้ามาบ่นแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับความคิดเห็นมุมมองเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะโดยตั้งเป็นประเด็นกว้างๆบอกว่าการเลือกตั้งคือทางออกจริงหรือ ผมจะอ่านบางตอนนะฮะบอกว่า หลายต่อหลายครั้งที่เราเลือกตั้งไปโดยเอาคนไม่ดีเข้าไปในสภาแล้วหลายต่อหลายครั้งที่พวกเราเสียใจกับนักการเมืองที่โกงกิน ถามว่าความผิดใครก็คงเป็นความผิดของประชาชนที่ไม่สนใจ ในเรื่องการเมือง แต่ถ้ามองให้ชัดๆผมว่ามันเป็นเพราะคำว่าไม่รู้ว่าใครดีหรือใครเลว เหมือนคนเล่นหวย พรรคการเมืองที่สนใจคิดแต่เอาชนะทางการเมือง เพื่อผลประโยชน์ที่จะได้รับในอำนาจทางการเมือง พวกนักการเมืองไม่เคยเข้าใจประชาชนออกนโยบายเพื่อกลุ่มตัวเองและกลุ่มนายทุนที่ให้การสนับสนุนนักการเมือง นักการเมืองไม่เคยคิดที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง ชาวนาทำนาให้ตายก็ไม่รวยชาวบ้านประชาชนทำมาหากินให้ตายก็ไม่มีทางรวยประชาชนเป็นคนรับกรรมตลอดเพราะการโกงชาติเป็นการเพิ่มต้นทุนในการดำเนินชีวิตจากการกระทำของนักการเมืองที่ได้ชื่อว่ามาจากประชาธิปไตย บางครั้งผมลองถามว่าทำไมคนดีๆถึงไม่เข้าไปในสภาสักทีทำไมทำไมทำไมแต่ถ้ามองให้ดีจะเห็นว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งต้องใช้เงินในการสมัครและเลือกตั้งเป็นล้านบาทต้องมีต้นทุนทางสังคมและการจะได้ต้นทุนทางสังคมนี้เองเขาต้องสร้างฐานเสียงโดยต้องใช้เงินอีกเช่นเคย และการได้เงินเพื่อสร้างต้นทุนทางสังคมก็ต้องได้มาจากการโกงหรือได้มาจากนักลงทุนเพื่อที่จะได้มาซึ่งผลประโยชน์ทางการเมือง และแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ที่จะมีนักการเมืองดีๆเข้าไปดูแลประเทศ เห็นหลายต่อหลายครั้งคนที่โกงก็ยังอยู่ในสภาโดยที่เขาไม่มีใครเอาผิดได้เลย กว่าจะเอาผิดได้ก็สร้างความเสียหายต่อประชาชนและประเทศชาติอีกเท่าไหร่นี่นะครับเป็นความเห็นของคุณคนเดินทางประเด็นใหญ่ๆที่น่าสนใจ ในนี้ก็คงมีหลายประเด็นนะฮะประเด็นหนึ่งที่ติดใจก็คือว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งที่ต้องใช้เงินมหาศาลเนี่ยมันเป็นกำแพงกั้นคนดีๆที่อยากที่จะเข้ามาทำงานจริงๆอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นกับทางรายการนะครับส่งเข้ามาได้ครับหมายเลขแฟกซ์ 02 258 2324 02 258 2324 หรือถ้าไม่สะดวกแฟกซ์จะส่งมาเป็นจดหมายก็ได้นะครับตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอส่วนท่านที่สะดวกส่งทางอีเมลก็ส่งเข้ามาได้เช่นกันนะครับเราก็จะมีที่อยู่ขึ้นให้ที่หน้าจอเหมือนกันเป็นอีเมลท่านที่ส่งเข้ามาแล้วเรามาอ่านออกอากาศอย่างนี้นะครับก็จะส่งหนังสือเป็นของสมนาคุณไปให้สำหรับคุณคนเดินทางเนี่ยทางรายการจะส่งหนังสือเล่มนี้ไปให้แล้วกันนะครับรัฐธรรมนูญตายแล้วนะครับหนังสือที่เปิดโปงถึงกลวิธีการทำลายรัฐธรรมนูญโดยรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยอย่างรัฐบาลทักษิณในชุดที่แล้วนะครับเขียนโดยอาจารย์คณินบุญสุวรรณเขียนเปิดโปงและตีแผ่กลเม็ดเด็ดพรายหลายอย่างนะครับอ่านแล้วเนี่ยจะเข้าใจรัฐธรรมนูญดีขึ้น จะเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญที่แท้จริงแล้วคืออะไรนะครับซึ่งก็คงจะเหมาะในท่ามกลางที่มีคนไปทำโพลแล้วบอกว่าประชาชนครึ่งประเทศยังไม่รู้จักรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะก็หนังสือเล่มนี้ไปอ่านน่าจะมีความเข้าใจดีขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับมุมมองของดร. jermsak ปิ่นทองครับ
บางกอกรามาเพลส ห้องพักใกล้ชิด